หมายเลข 347 มิสเอเจเลดี้แจ็คยูเรคา 124 จากเอเจเรสบามันสระบุรี ทั้งหมด 2 ตัว
ครับมาถึงคลาสสุดท้ายนะครับ รุ่นใหญ่สุดนะครับในบราห์มันเพศเมียสีแดงนะครับ มีโคส่งเข้าประกวดทั้งหมด 2 ตัวนะครับ
ยังไงครับเฮีย
รุ่นใหญ่สุดนะครับ
ครับ โอ้โหคู่นี้เข้ามาก็
I'm going to go ahead and leave the cattle how they came in.
ครับ ถ้าจะอธิบายนะครับหลักโคในแต่ละตัวของสองตัวนี้นะครับ
To me, the heifer that wins is not only a bit fresher in her condition, but I think she's a lot more attractive in the levelness to her top, her front end, as well as the set to her hind leg.
ครับในแง่ของความสมบูรณ์นะครับวันนี้นะครับอาจจะยังไม่ได้เต็มที่นะครับ แต่ว่าในแง่ของลักษณะของความแข็งแรงนะครับของแนวหลังนะครับรวมถึงลักษณะของโครงสร้างนะครับ การวางตำแหน่งของขาทั้งสี่ข้างโคตัวนี้แสดงออกมาได้ดีนะครับ
I realize there's quite a bit more performance and body in the heifer that's second.
ครับในแง่ของการเจริญเติบโตนะรวมถึงลักษณะความสมบูรณ์ของช่วงลำตัวนะครับโคตัวที่2นะค่อนข้างจะแสดงออกมาได้ดีกว่านะครับ
And she is very big-ended and wide-based.
แล้วก็เป็นโคนะครับที่มีลักษณะนะครับของกระดูกโครงสร้างรวมถึงฐานการยืนที่ค่อนข้างกว้างนะครับ
But we need to fix her in her navel.
ถ้าปรับได้ก็อยากจะครับปรับแนวสะดือใต้ท้องให้มีความกระชับมากยิ่งขึ้นนะครับ
And my biggest issue is I don't think the shape to her feet are good enough. She's shallow heeled, a bit shorter and more closed-toed. It's kept her short-strided.
ครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่สำคัญมากๆที่อยากจะให้ปรับแก้ในเรื่องของลักษณะของบริเวณของกีบเท้านะครับค่อนข้างที่จะมีกีบเท้าที่เบียดชิดนะครับรวมถึงนะครับลักษณะของโครงสร้างนะครับที่นะครับตอนก้าวขานะครับค่อนข้างที่จะก้าวขาใน step ที่ค่อนข้างสั้นนะครับ ก็เป็นจุดที่ท่านกังวลนะครับ
But let's give them a hand. My congratulations.
ก็ขอเสียงปรบมือด้วยครับขอบคุณมากครับ
ครับในคลาสที่ 50 นะครับ อันดับหนึ่ง